ดีค่ะ พวกหนูกลุ่มดอกเฟื่องฟ้าค่ะ วันนี้พวกหนูจะออกมานำเสนอการแยกตัวประกอบภาพต้นไม้ค่ะ ยกตัวอย่าง สี่ร้อย ค่ะ สิบคูณสี่สิบเท่ากับ สี่ร้อย สิบยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะแยกออกมาได้ สองคูณห้าค่ะ ต่อไปแยกของ สี่สิบ ค่ะ แยกออกมาได้ สองคูณยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะค่ะ แยกออกมาได้ สิบคูณสองค่ะ สิบ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะค่ะ แยกออกมาได้ สองคูณห้าค่ะ ดังนั้น สี่ร้อย เท่ากับ สองคูณสองคูณสองคูณ คูณห้าคูณห้า เท่ากับ สองยกกำลังสี่คูณห้ายกกำลังสองค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะวันนี้มาพบกับกลุ่มกุหลาบค่ะ นี้จะมาบอกวิธีการแยกตัวประกอบโดยแผนภาพ ต้นไม้ค่ะ ยกตัวอย่างร้อยแปดสิบค่ะ ยี่สิบคูณเก้าค่ะ ยี่สิบยังไม่เป็นตัวประกอบ สิบคูณสอง สิบยังไม่เป็นตัวประกอบ ห้าคูณสอง และ เก้ายังไม่เป็นตัวประกอบ คือสามคูณสาม สามเป็นตัวประกอบแล้ว ดังนั้นร้อยแปดสิบเท่ากับสองคูณสองคูณสามคูณสามคูณห้าเท่ากับสองยกกำลังสองคูณสามยกกำลังสามคูณห้าค่ะ
สามยกกำลังสองไม่ใช่เหรอคะ ดูดีๆนะ กลุ่มนี้นะ ยังไม่ถูกนะคะ ตรงสรุปโอเคนะ
ผมจะมาทำการแยกตัวประกอบ โดยภาพต้นไม้ครับ ยกตัวอย่างเช่น สามร้อย สิบสองคูณยี่สิบห้า สองคูณหก หกยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ สองคูณสาม แล้วก็ ยี่สิบห้ายังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ห้าคูณห้า ดังนั้น สามร้อย สองคูณสองคูณสามคูณห้าคูณห้า เท่ากับ สองยกกำลังสองคูณสาม คูณห้ายกกำลังสอง ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำการแยกตัวประกอบ โดย ภาพต้นไม้ หนึ่งร้อย เก้าสิบสอง แยกแยกออกเป็น แปดคูณยี่สิบสี่ แปดยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ แยก สองคูณสองคูณสี่ สี่ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะแยกสองคูณสอง ยี่สิบสี่ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ แยกแปดคูณสามแปดยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะสองคูณสี่สี่ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะสองคูณสอง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม A ครับวันนี้กลุ่ม A จะโดยแผนภาพต้นไม้ยกตัวอย่างเช่นสองร้อยห้าสิบ สิบคูณยี่สิบห้า สิบยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะแยกออกมาเป็นสองคูณห้า สองเป็นจำนวนเฉพาะห้าก็เป็นตัวห้าก็เป็นจำนวนเฉพาะยี่สิบห้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะแยกออกมาเป็นห้า ห้าคูณห้า ห้าเป็นตัวเฉพาะแล้วดังนั้นสองร้อยห้าสิบเท่ากับสองคูณห้าคูณห้าคูณห้าเท่ากับสองคูณห้ายกกำลังสามครับ เอขอนำเสนอแค่นี้ครับ กลุ่มเสือครับผมจะมาแนะนำการแยกตัวประกอบ โดยใช้แผนภาพต้นไม้ครับ ยกยกตัวอย่างเช่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสี่ ยี่สิบห้ายังไม่เป็นตัวเฉพาะ ห้าคูณห้าเป็นตัวเฉพาะแล้วเหลือสี่ สองคูณสองเป็นตัวเฉพาะแล้วครับดังนั้นหนึ่งร้อยเท่ากับสองคูณสองคูณห้าคูณห้า สองยกกำลัง สองคูณห้ายกกำลังสองครับ กลุ่มเสือก็มีเพียงเท่านี้ครับ